สวัสดีครับ ผมนายจารุณถือเถี้ยนนะครับรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ วันนี้จะ นำเสนอสรุปเนื้อหา วิชาหลักการและทฤษฎีการบริหารการศึกษา ที่เรียนไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่ผ่านมานะครับ องค์ประกอบของมนุษย์นะครับ ประกอบไปด้วยสาม สามส่วนหรือว่าสามฐานนะครับ คือฐานคิด ฐานใจ ฐานกายนะครับ ฐานคิดคือคิดเป็น ฐานใจคือเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ส่วนฐาน ฐานกายคือการแสดงออก ซึ่งทั้งสามส่วน ทั้งสามส่วนล้วนเกี่ยวข้องกัน ประเภทของมนุษย์นะครับ เมื่อแยกตามฐาน ถ้าฐานกายอย่างเดียวเรียกว่าคนเปลือกเปลือก ฐานคิดอย่างเดียวเรียกว่าคนเนื้อเนื้อ ถ้ามีแต่ฐานใจอย่างเดียวเรียกว่าคนน้ำน้ำ แต่ถ้ามีครบทุกฐานนะครับ เรียกว่าคนต้นไม้ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ผู้บริหารนะครับจะต้องมี หลักคิดนะครับ สองหลักด้วยกันคือ creative thinking คือคิดสร้างสรรค์ และ critical thinking นะครับ คือคิดเชิงวิพากษ์หรือว่า คิดแบบมีวิจารณญาณนะครับ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา เรื่องของเชิงบวกนะครับ positive thinking คือคิดเชิงบวกนะครับ positive action คือปฏิบัติ หรือว่าการกระทำในเชิงบวก แล้วก็ positive habit นะครับ ก็เป็นนิสัย นิสัยก็มาจากการปฏิบัติในเชิงบวก แล้วก็สุดท้ายครับ positive result result นะครับ ก็ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นเชิงบวกเช่นเดียวกัน ความรู้สำหรับผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารจะต้องมีความรู้หรือว่าต้องเชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหาร นะครับ แล้วก็ความรู้ด้านภาษานะครับ แล้วก็ความรู้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งทั้งทั้งสามความรู้เหล่านี้จำเป็นนะครับที่ผู้บริหารต้องมี How to learn นะครับ เราเรียนรู้ไปเพื่ออะไร Learn to know เรียนเพื่อรู้ Learn to do Learn to do เรียนเพื่อทำ Learn to work together คือเรียนเพื่อตัวเองและผู้อื่นคือการทำงานเป็นทีม แล้วก็ Learn to be นะครับ เรียนเพื่อจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เรื่องของน้ำมหาเสน่ห์นะครับ ประกอบไปด้วยน้ำคำ น้ำคำคือคำพูดดี พูดแล้ว คนอื่นฟัง ผู้อื่นฟังแล้วมีกำลังใจนะครับ แล้วก็น้ำมือ น้ำมือการปฏิบัติดีคือการทำดี น้ำใจนะครับ ก็รู้จักแบ่งปันนะครับ ซึ่ง ซึ่งย่อมเป็นน้ำมหาเสน่ห์ ใครเห็นใครก็รักนะครับ สมุนไพร นะครับ สมุนไพรชนะใจคนนะครับ รากอ่อนน้อมนะครับ หมายความว่าผู้บริหารต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ยิ่งทำตัวติดดินยิ่งดี แต่ไม่ไม่ควรจะติดดินเกินไปนะครับ จนกลายเป็นเสียคนนะครับ สี่ใบยอคือยิ้มยอเย็น แล้วก็รู้จักยอมนะครับ กิ่งเมตตา กิ่งเมตตาคือปรารถนาดี หวังให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นะครับ แล้วก็การกรุณาคือแสดงออกถึงการได้ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ดอกให้อภัย นะครับ ทุกทุกคนมีโอกาสที่จะทำความผิดนะครับ ความผิดของผู้อื่นเป็นเรื่องเล็ก แต่การให้อภัยเป็นเรื่องใหญ่ ชีวิตขาขึ้นนะครับ ชีวิตขาขึ้นก็คือเจ้านายจูง เพื่อนฝูงประคอง ลูกน้องดัน หรือว่าลูกน้องสนับสนุนนะครับ ยามใดขาขึ้นก็อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทก็จงมีสติ ส่วนชีวิตขาลงนะครับ คือเจ้าเจ้านายเหยียบนะครับ เพื่อนผลักลูกน้องถีบ ก็ก็ให้ทำใจนะครับ ก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาของชีวิตขาลงก็อย่าวิตกกังวลนะครับ มีขึ้นมีลงก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับ เรื่องธรรมดาบนโลกมนุษย์ ปิดท้ายด้วยคำกลอนที่ว่า มีเรือดีๆไม่ขี่ข้าม เอาเรือรั่วมาข้ามขี่ อยากได้งานดีๆ พาพวกผีๆมาใช้นะครับ ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็แปลความว่าถ้าอยากได้ให้งานดีงานสำเร็จนะครับ เลือกคนเก่งคนดีนะครับ ส่วนคนที่ ไม่ไม่เก่งไม่ดี มีแต่ประจบเอาใจเจ้านายก็ก็ไม่ไม่ควรเอามาใช้นะครับ สวัสดีครับ